อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนชั้นป.2 ที่น่ารักทุกคนนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของร่วมคิดร่วมทำกิจกรรมเวลาฮาเฮนั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็นการสรุปเนื้อหาในบทที่ 7 ในเรื่องของเวลานะคะ เราจะมาสรุปผ่านกิจกรรมนี้นะคะนักเรียน ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ 1. นักเรียนสามารถอ่านปฏิทินได้ 2. บอกเวลาได้ แล้วก็แก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาได้นั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูว่ากิจกรรมของเราในวันนี้จะมีด้วยกัน 4 ด่านนั่นเองนะคะนักเรียน ด่านแรกเลยเป็นด่านที่ 1 ปฏิทินหรรษา ด่านที่ 2 นาฬิกาของเรา ด่านที่ 3 เรียงลำดับระยะเวลา ด่านที่ 4 โจทย์ปัญหาร่าเริงนั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะเป็นเนื้อหาในบทนี้นะคะ ในเรื่องของการอ่านปฏิทิน ในเรื่องของการบอกเวลา และก็ในเรื่องของการบอกระยะเวลา และก็โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลานั่นเองนะคะ เราจะมาเรียนรู้ผ่านกิจกรรมทั้ง 4 ด่านนะคะ นักเรียน เรามาดูด่านที่ 1 ให้เราใช้ปฏิทินในปีปัจจุบันตอบคำถามต่อไปนี้ เรามาดูคำถามที่ 1 นะคะ วันที่ 10 กุมภาพันธ์ตรงกับวันอะไร ซึ่งเราจะไปดูในปฏิทินในเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ เราก็หาวันที่ 10 ของเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งวันที่ 10 ของเดือนกุมภาพันธ์ตรงกับวันอะไรคะนักเรียน วันที่ 10 อยู่ตรงนี้ ซึ่งตรงกับวันพุธนะคะ ดังนั้นวันที่ 10 กุมภาพันธ์ตรงกับวันพุธนั่นเองนะคะ ข้อที่ 2 วันที่ 27 พฤศจิกายนตรงกับวันศุกร์ใช่หรือไม่ ตรงกับวันศุกร์ไหมนะเราก็จะต้องไปดูในปฏิทินในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ซึ่งเป็นปฏิทินของปีปัจจุบันก็คือพ.ศ.
2564 นั่นเองนะคะ ซึ่งเราไปดูวันที่ 27 ซึ่งวันที่ 27 ตรงกับวัน ศุกร์ไหมคะนักเรียน ตรงกับวัน ตรงกับวันเสาร์นะคะ ดังนั้นไม่ใช่นั่นเองค่ะ ผ่านไปแล้ว2ข้อเรามาดูในข้อที่3นะคะ วันเด็กแห่งชาติตรงกับวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรเอ่ย วันเด็กแห่งชาตินะคะ จะตรงกับวันเสาร์ที่2ใช่ไหมคะนักเรียน วันเสาร์ที่2ในเดือนอะไรคะนักเรียน ในเดือนมกราคมนั่นเองนะคะ เด็กๆเห็นไหมเอ่ย ว่าข้างใต้วันที่เขาบอกว่าวันเด็กแห่งชาติ ซึ่งตรงกับวันที่เท่าไหร่เอ่ย วันที่ 9 มกราเดือนมกราคมนั่นเองนะคะ สรุปนะคะนักเรียนปฏิทินนะคะ นอกจากมันจะบอกวันเดือนปีแล้วมันก็ยังบอกวันสำคัญนั่นเองนะคะ ดังนั้นถ้าเราจะรู้ว่าวันนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่ เราก็จะต้องไปดูในปฏิทินนั่นเองนะคะ ผ่านไปแล้วด่านแรก เรามาดูด่านที่2นะคะ เป็นในเรื่องของนาฬิกา นาฬิกา เราจะรู้ว่าตอนนี้เวลาเท่าไหร่ เราจะต้องดูจากหน้าปัดนาฬิกานั่นเองใช่ไหมคะ ซึ่งการบอกเวลาเป็นนาฬิกาที่เราได้เรียนไป เข็มยาวจะชี้ที่ตัวเลข 12 เข็มสั้นนะคะ เราก็จะดูตำแหน่งของเข็มสั้นเพื่อบอกเวลานั่นเอง และเวลากลางวันก็จะเริ่มจากเวลา 6 นาฬิกาไปจนถึงก่อน 18 นาฬิกานั่นเอง เวลากลางคืนก็จะเริ่มจาก 18 นาฬิกาไปจนถึง 6 นาฬิกานั่นเองใช่ไหมคะ ทีนี้การบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาที เราจะสังเกตตำแหน่งของเข็มสั้นและเข็มยาว เข็มสั้นจะบอกเวลาเป็นนาฬิกา เข็มยาวจะบอกเวลาเป็นนาทีนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ เวลากลางวันเข็มสั้นชี้ระหว่างตัวเลข 4 ใช่ไหมคะ 4 นิดนิด เข็มยาวชี้ที่ตัวเลข 5 คือเวลากี่นาฬิกาคะนักเรียน ในเวลากลางวันคือ 16 นาฬิกา 5 นาทีนั่นเอง และรูปนี้เวลากลางคืนคือกี่นาฬิกาคะนักเรียนกลางคืนจะเริ่มจาก18นาฬิกา19 20 21ใช่ไหมคะดังนั้นในเวลากลางคืนคือเวลา20นาฬิกากี่นาทีคะนักเรียน นาทีเราจะดูเข็มยาว การเคลื่อนที่ของเข็มยาวจาก12ไป5มันเท่ากับกี่นาทีคะนักเรียนจาก12ไป5 5 10 15 20 25นาทีนั่นเองดังนั้นมันคือเวลา20นาฬิกา25นาทีนะคะ ผ่านไปแล้ว2ด่านเรามาดูด่านที่3เรียงลำดับระยะเวลานะคะ เวลา60นาทีเนี่ยมันเท่ากับกี่ชั่วโมงแล้วนะ60นาทีเท่ากับ1ชั่วโมงใช่ไหมคะดังนั้นเราสามารถที่จะเรียงลำดับระยะเวลาจากน้อยไปมากได้อย่างไรคะมี30นาที15นาที4ชั่วโมง2ชั่วโมง น้อยไปมากนะคะนักเรียนน้อยไปมากก็คือ15นาที แล้วก็30นาที แล้วก็2ชั่วโมงแล้วก็4ชั่วโมงนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือเป็นการเรียงลำดับระยะเวลาจากน้อยไปมากนั่นเองผ่านไปแล้ว3ด่านนะคะเรามาดูด่านต่อไปก็คือโจทย์ปัญหา ให้เด็กๆอ่านโจทย์พร้อมๆกันได้เลยค่ะเรามาหาคำตอบนะคะ เรามาอ่านโจทย์กันก่อน นัดใช้เวลาอาบน้ำ30นาทีนุ่นใช้เวลาอาบน้ำ45นาทีนุ่นใช้เวลาอาบน้ำนานกว่านัดกี่นาทีซึ่งเป็นการเปรียบเทียบระยะเวลาถ้าเป็นการเปรียบเทียบแบบนี้เราจะใช้วิธีการอะไรคะในการหาคำตอบเราจะใช้วิธีการลบในการหาคำตอบดังนั้นนะคะเราก็จะนำเวลาที่ทั้งสองคนนะคะอาบน้ำมาลบกัน45ลบกับ30ได้เท่าไหร่คะ ได้15ดังนั้นนะคะนุ่นใช้เวลาอาบน้ำ นานกว่านัดกี่นาทีเอ่ย15นาทีนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูในข้อที่2เด็กๆอ่านโจทย์พร้อมๆกันได้เลยค่ะตั้มอายุ ตกสระอุนะคะนักเรียนตั้มอายุ9ปี นะคะ ต้นอายุมากกว่าตั้ม กี่ปีเอ่ยต้นอายุมากกว่าตั้ม4ปีต้นอายุกี่ปี นะคะ ตั้มอายุ9ปีต้นอายุมากกว่า นะคะต้นอายุมากกว่าตั้มแสดงว่าเราจะใช้วิธีการบวกหรือการลบคะนักเรียนเราจะใช้วิธีการบวกนะคะนำอายุของตั้มนะคะต้นจะต้องอายุ มากกว่าแสดงว่าเราจะใช้ เราจะนำอายุของตั้ม9ปีและต้นมากกว่าตั้ม4ปีเนี่ยมาบวกกัน9บวก4จะได้ต้นอายุเป็นเท่าไหร่คะนักเรียนเป็น13ปีนั่นเองดังนั้นต้นจะอายุ13ปีนั่นเองค่ะสำหรับนะคะในคาบนี้เป็นการสรุปในเรื่องของเวลาผ่านกิจกรรมเวลาฮาเฮนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบการสอนนะคะ เพียงเท่านี้นะคะจบแล้วนะบทที่7ในเรื่องของเวลานะคะดังนั้นคาบหน้าเราจะมาขึ้นในบทที่8นะคะจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะคะเด็กๆติดตามในตอนต่อไปกันได้เลยค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์